โอ้แต่ว่านอกล้วยนี่อ่อนซ้อนแห้งครับพี่น้องหลายแห้งเด้อพี่
เป็นกลุ่มเลยนะเนี่ยมันจะจงขึ้นมาตัวใดมัน อันนี้เขาก็ จงไว้มันจะซับขาย
นี่ผู้ใดผู้ใดอยากได้นอกล้วยนะครับติดต่อมาเลย
จังหน่อย ลงหน้าจังหน่อยมันเป็นหาเดือนหกก็พอดีในรุ่น ซับขายได้
อ
สามนอร้อยื
ม
สามนอร้อยตัวนี้จงไว้เอาตัวนี้มันขึ้นแท่น
ขายเท่าไหร่
จงมันขึ้นแท่นมัน
อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับสู่ผู้สุคนนะครับวันนี้อยู่กับ อ้ามเกษตรเมืองศรี Channel คือเก่าครับพี่น้องวันนี้พาพี่น้องนะครับ ข้ามฝั่งนะครับมาอยู่ที่นะครับ พิกัด นะครับบ้านขยุงนะครับตำบลขยุงอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับพาพี่น้องมาเยี่ยมเยียนนะครับ ตาสานิตจันเทวานะครับ เกษตรกรปลูกกล้วยครับพี่น้องนะครับสวัสดีครับตาครับ
อ๋อดี
โอ้สบายดีวะตานะครับ
<laughs> สบายดี
คุณตาสานิตจันเทวาอันนี้ก็ อีกหนึ่งสวนเนาะ
ครับ
ของตาถือว่าเป็นสวนที่สมบูรณ์แบบเลย นะตาเนาะ
<laughs>
<laughs> นะครับ เอานะครับ นี่ครับพี่น้องนี่สวนเพิ่นอยู่ที่นี่นะตาเนาะ ได้ขายยังตา ได้ขายได้หรือยัง
โอ้ขายอยู่ขายปีนี้โอ้ยเกือบร้อยเครือละ
เรียบร้อยเครือแล้ว
อืม
โอ้นะครับ เอาพี่กัดกับบันขยุงเนาะตาเนาะ
อ่า
วาลินชำราบ เลยเสาไฟไงครับพี่น้องนี่พี่กัดนะผู้ใดอยากมา
ติดกับเสาไฟนะ
เอ่อเสาไฟนะครับเลี้ยวเขามาเลยในซอยนี่นะครับบ้านหลังที่สองเนาะตาเนาะ
อ่าหลังที่สอง
นะครับ
ติด ซอยอัน เสามอเตอร์ไซค์เขาเห็นดอกนั่นเขามอเตอร์ไซค์
นี่ครับพี่น้องโอ้เพิ่นเฮ็ดเป็นแถวสวยงามสมบูรณ์แบบแห้ง นะครับ จักไรต้าอยู่นี่พื้นที่ทั้งหมด
ไร่หนึ่งนี่นะ
ไร่หนึ่ง
ครับไร่หนึ่ง
ไร่หนึ่งเอาเฉพาะสวนกล้วยเฮานี่
เดี๋ยวสวนกล้วยพอถึงไร่แล้วมันมีบ้านสองหลังเนาะ
กับโอ้เฮ็ดเป็นระเบียบแห้ง เอาบอกให้พี่น้องฟังแหน่ตาจุดเริ่มต้นของสวนนี่เป็นมาอย่างไร
คือจุดเริ่มออกมาเนี่ยมัน เกษียณทำงานข้าราชการเกษียณบ่มีงานเฮ็ดก็เลยมาปลูกต้นกล้วย
ปลูกต้นกล้วย เอาศึกษามาจากทางไหนคือจังว่าได้ปลูกต้นกล้วยเอา
<laughs> ว่า ก็ไปเรื่อยๆเบิ่งหมู่ปลูกหยังหมู่อยู่คนหลอกทะลักเบิ่งตัวอย่างเขามาใส่ก็ใส่ของตัวของเองเนี่ยบ่ได้ไปเรียนรู้หยังดอก
อืม
เบิ่งตัวอย่างเขามาใส่ในครอบครัว
แต่ว่ามันยั่งยืนดีเนาะ
เออเอา
จากปีแล้วตาเฮ็ดมาถึงปานนี้ต้นกล้วยนี่
ประมาณปี ปีสองเดือนนี่แหละ
นี่พี่น้องโอ้กำลังออกเครือแล้วตาเนาะ เก็บขายแล้ววะตี
ขายแล้ว
โอ้มาบ่ทันเบิ่งช่วงตอนเพิ่นผลิตเพิ่นพี่น้อง นี่ ครับ
กล้วยไข่กล้วยน้ำว้ากล้วยหอม
มีกล้วยไข่กล้วยน้ำว้า กล้วยหอม
เออ สามอย่าง
เขาขายกันอย่างไรตากล้วย
คัน รถแบงขายกัน หวีละแปดสิบบาท
หวีละนี่คือหวีหนึ่งเลยบ่
หวีหนึ่งนี่หวีจังสิแปดสิบบาท
โอ้เครือหนึ่งนี่ให้
เพื่อเขามาเอาเขามาเอาในสวนกับ
ผลจากหวีครับ
เพื่อละสามร้อยเศร้า
ครับ เครือหนึ่งนี่บ่สามร้อยเศร้า อันนี้กล้วยหยังตา
กล้วยหอมหอมทอง
หอมทอง โอ้นี่นะครับเพิ่นกำลัง อีกเอาแต่มันมันเขียวว่านี่เหรออีกอีกประมาณจากมือพอจะได้เก็บขายได้
เอาก็เบิ่งคันมันนั่นนั่นนั่น รูปร่างมันเต็มสมบูรณ์เขาตัดได้ นี่มันยัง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  ยังสมยังบ่ทันสมบูรณ์
ยังบ่ทันสมบูรณ์
เออมันยังอันเห็นบ่มันเป็นเหลี่ยมอยู่
อืม
มันอันเต็มปุ๊บเขาก็ตัดขายได้เลยบ่ได้เบิ่งตัวอย่างหยังยากแต่ว่าเบิ่งมัน เนื้อหนังมังสามันบ่มีเหลี่ยมอันเขาก็ตัดเลย
ครับ โอ้ปลูกบักฮุงแซมน้ำ
โอ้บักพริก
เอาถามว่า เฮ็ดหยังแหน่อยู่นี่ตา
อยู่นี่บ่ จังไดล่ะเฮ็ดจังไดล่ะมันก็แล่นมันสวนกล้วยสวนสวนเนาะ
ครับบ่มีสองสวนกับสวนน่ะเนาะที่ผมไปถ่ายทะเลกันเนาะ
เออก็แล่นเอากล้วยส่งลูกขาย เปิดอันอยู่อันเปิดเป็นของลูกอยู่อันโนนคูน
ครับเฮ็ดกล้วยนี่ได้ขายหยังมาเนี่ยตา
อันพวกปีน้ำกล้วยน้ำว้าก็ให้ลูกเฮ็ดกับข้าว
ครับ
พวกกล้วยหน่วยมันก็ขาย
กล้วยหน่วยก็ขายพวกโอ้ตัวนี้กำลัง
พี่ตัวพี่มันมองแง่มาเอาใส่สิเอา
ขายกล้วยทั้งในเนี่ย
พี่พี่มาพี่
เอาจากต้นได้อยู่นี่ทั้งหมด
มัน สี่สิบหรือห้าสิบตัวนะมั้งนั่นนะไม่ได้นับ
ครับก็ได้ข่าวว่าขายไปเป็นหมื่นกว่าเลย
ว่าขายมัน
เป็นสุดเป็นสุดเลยเนาะ
มันออกมาถึงที่แล้ว ขายวีละ สามสิบบาทกล้วย
จากจากปีต้นนี่
กล้วยไข่นี่มันเลี้ยงของคนนี้กำลังออกมานี่
บอที่ปลูกมาเนี่ยทั้งหมดจากปีครับ
มันก็จะเป็นพร้อมกันนั่นแหละนะ ปีสองเดือนนี่แหละ
ประมาณปีหนึ่งเนี่ยบ่ต้นสูงซ้ำนี่
เออเออ
โอ้ปีหนึ่งครับพี่น้อง โอ้นี่กำลังออก ร่างสี
เอาไปนี่ก็ต้นนี่ก็ไปขายแล้วสองสาม เดือน นี่ปีก็ปีค่อยงาม ก็ปีไง มาเบิ่งปีมัน
แต่ทั้งพี่คือต้นไงกว่าทั้งพี่กล้วยอีหยัง
ตัวนี้กล้วยน้ำว้า
อ๋อนี่กล้วยน้ำว้า
บ่
เอาบอกความแซ่บให้ฟังแหน่ว่ากล้วยใดแซ่บที่สุดเท่าที่ตาเคยซิมมานี่
ฮะ กล้วยไข่นี่แหละ
มันหอมบ่
เออมันก็เป็นวิตามินเกรดเอพุ่นแหละ
ครับ โอ
ตัวนี้ก็เฮาชาวบ้านเฮาดอกตัวนี้
้
ปุ่นกล้วยไข่นั่นแหละมัน เขาเจ้ามัก วิตามินดี ศิลปีมันว่า
ให้ ผลผลิต เรื่อยๆ
ไปเรื่อยแล้วปลูกก็ไปเรื่อยจังซี่เลย ปีสองเดือนนี่นี่ปลูกมัน
มันอยู่ได้จักปีจ้ะ กล้วย
มันสมบูรณ์แนวไว้หลายปีแล้วห้าหกปีพุ่น
ห้าหกปีเลยเนาะ
อืมคันเฮาเพียรสมบูรณ์มาบ่อยมันขึ้นหลาย มันขึ้นจัก ต้นละเงาละสองสามต้น
ปลูกนี่เอาหยังมาปลูกเอาหนอ
หน่อมันจังซี่แหล้วหน่อมันงามมงๆจังซี่
โอ้นี่นี่นี่ที่ว่าปลูกหนอมันจังซี่
นี่เฮาก็สับออกไป สับ
โอ้มันมันสิมีมันสิแท่งหนอออกมาจังซี่
เออแท่ง
เฮาก็ซาบอกไปปลูกใหม่
มาปลูกกันมาแบบนั้นละตอนนั้นกล้วยไข่
โอ้นี่บ่ครับที่กำลังลง
กล้วยไข่
เอาบอกวิธีปลูกให้พี่น้องฟังได้บัดนี้
แนวใดล่ะ
<laughs>
ขุดหลุม
ครับ
ขุดหลุมกว้างส่งดินนะมันก็เอา
ลึกจักเมตรตา
บ่ต้องเอาลึกมาก
ประมาณได้บ่
ประมาณจักฟุตหนึ่งก็ได้แล้ว
ครับ
ศอกหนึ่งก็ได้ห้าสิบเซนกันได้ ประมาณนี้ล่ะ
ประมาณ ห้าสิบเซน บ่ต้องเอาลึกมากเป็นหยังบ่ต้องเอาลึกหลาย
เนี่ย อ๋อ ลึกมันก็เวลามันจังไดล่ะ มันบ่ค่อยออก ผมมักอันหลายหนอเนาะ
ครับ
มันขึ้นยากเวลาเฮา
โอ้นี่คือเฮ็ดจากการลองผิดลองถูกมาแล้วคือรู้เลยว่าต้องเท่านั้นเท่านี้ แม่นบ่ครับ
คันฝังลึกมันก็บ่หนอมันก็บ่ค่อยขึ้น
โอ้ถ้าฝังลึกมันก็บ่ค่อยขึ้น
แล้วก็ บางทีก็ขายหนอนำ
การเลือกดินเลือกหยังนี่มีผลบ่หรือว่ากล้วยนี่ปลูกได้ซุดินเลย
มันก็มีผลอยู่แล้วโดยมาก
ครับ
โดยมากเราก็บ่ค่อย เจ้าของบ่ได้ศึกษาบ่ได้ก็ขุดใส่โลดเนาะ
ก็ลองเบิ่งเนาะ
อืมลองลองผิดลองผิดลองถูก
ลองใส่เลยบ่ได้มีหลักการหยังเลย
ว่า
นะครับเอาที่เจ้าของเคยเฮ็ดมา
คือเฮ็ดมาแต่นาแต่อัน
ลองผิดลองถูกโอ้นะครับ ปุ๋ยเด้ตาบัดนี้
ปุ๋ยก็ใส่ขี้ไก่เฮาธรรมดานี่ล่ะ
ไปเอามาแต่ไสปุ๋ยขี้ไก่ขี้เกย
ขี้ไก่กันเขามาขายอยู่เด้โค้งหนองบัวเฮานั่นมา
อืม
สิบล้อเขามาเอามาใส่ได้สามสอบสี่สอบบ่ได้ใส่หลาย
ครับ นี่พี่น้องเพิ่นปลูก
ใส่ปุ๋ยแน่ เดือนนึงก็ใส่ถึงนี่ละปุ๋ยอะไรบ่ได้
เอาตัดนี่เอามันลงจังซี่นี่พวกใบไม้นี่ให้มันเป็นหยังให้มันปุ๋ยบ่
เออเป็นปุ๋ยแหละ
อ๋อมันสิละลายเป็นปุ๋ยเลย
เออว่านั่นก็สิเอาเฟืองมากบ
ครับ
อัดเฟืองมากบใบใหม่มัน
อืม
มันก็สิซึมเข้าไปในมันก็สิเป็นเนื้อปุ๋ยไปเลยล่ะ
โอ้
ก็เฟืองอัดมาแต่หน้าเฮาก็ โปกไป
เป็นจั่งใดแหน่ตาช่วงนี้
ช่วงนี้บ่ได้ค่อยได้ขายนี่พริกเครือหนึ่งงามๆกล้วยกล้วยหอม มันจะขาย
โอ้นี่ปลูกโอ้ไปจังซี่เลยบ่ครับต้นเล็กต้นน้อยต้นใหญ่
ฮะ เออมันก็เฮาจงไว้จังซี่แหล้ว นี่จงไว้หลายโพดนี่ตามนั้นเขาจงไว้สามต้นในเงาละสามต้น
เอาถามนะครับว่าต้นกล้วยนี่มันมีศัตรูพืชบ่
ก็มีพวกนี่แหละ พวกก็ยังนอนกินเหงามันน่ะคือบ่งนะแบบมันลงเหงาเนี่ยได้ฟันเต็มต้นเหงานี่
ไผทางไหนตา
ในนามองปลูกปลูกไข่ไข่นี่ได้ต้นมันยังย่างอยู่บ้าง
อ๋อนี่ต้นที่ว่ามันอ๋อมันสิกัดกินตัวนี้บ่ตา
เออกัดกินเหงามัน
กัดให้มันขาดจังซี่เลยบ่
บ่แล้วกัน
มันสิเละมันสิเน่าบ่คือจังได
มันถอขึ้นมาใบมันสิตาย
ครับ
ใบออกใบตายใบเหลืองใบหยังมันมันอยู่ในเหงามันนะมันคือหนอน เอาขุดเบิ่งมันสิเป็นหูวันอยู่ในเหงามันก็ขุดถิ่มด้วยนี่
ก็ต้องเอาถิ่มเลย
มันขุดถิ่มเรื่องนี้เนี่ย
ถ้าปล่อยไว้มันเป็นหยังตาบัด
มันก็ขึ้นมาไหมก็กินนี่คือเก่า
กินมันสิลามไปหลายต้นเลย
เออออกมาลูกมาก็กินไปเรื่อยไปเรื่อยเขาก็เอาถิ่มพวกนี้เอากล้วยหอมมาใส่บัด
อ
กล้วยืไข่มาใส่บัด
ม อันนี้คือสอมไม้นะครับ
ทำไม
เอาแล้ววิ
แต่ก่อนเนี่ยต้นใหญ่จังซี่แล้วเนี่ยมันบ่ได้ผลก็ได้ฟันถิ่ม
โอ้ลำต้นใหญ่แห้งพี่น้องต้นหยังนี่ลำกล้วยหยังใต้
อันนี้กล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้า
เอา ว่าหันเท่าเบิ่งกล้วยกล้วยไข่มาแล้ว
เออกล้วยไข่
กล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้ามาแล้ว
ต้นนี้กล้วย
กล้วยหอมทองก็เบิ่งมาแล้วว่าหัน
เออ
นะครับ
นี่กล้วยน้ำว้า
เอาแล้ววิธีการดูแลพวกศัตรูพืชนี่ดิฉีดยาฉีดหยังบ่
บ่ได้บ่บ่บ่ได้ฉีด คันมีมดมีแมงเนี่ยก็เอาผู้โดยดานวานธรรมดาเฮานี่แหล้ว วานเหงามันน้ำหด
พอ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 อย่างนะ
ผู้โดยดาน
โพลีดานเป็นแนวไหนตา
แบบขามดขาแมงเฮาจังซี่นะ
ครับ
ถือเป็นซองเป็นกิโลมา
เอามาวางในเงา
เอ้ยโรยๆๆกับน้ำฉีด มันปวกก็บ่มาใกล้
อืม
ปวกพวกมด
ไหน้ำมันจังไดอุดมสมบูรณ์ที่สุดกล้วย
คือสติงเกอร์แล้วให้มันดีที่สุดตัวนี้มันบ่ได้ใช้แล้วหดเอา
โอใส่สายยางมาโคดเอา
อาทิตย์หนึ่ง เออนี่ใส่ยาง
ครับ
อาทิตย์หนึ่งหดเท่านึง บ่ได้เฮ็ดคือหมู่มัน
เอาสวนนี่จักปีก็ เฮ็ดมาทั้งหมดเลย
ปี ปีสองเดือนบ่มันก็สองปีสองเดือนมันก็สิบ สิบสี่เดือนเนาะ
อ๋อปีสองเดือน
อืม
โอ้ปีสองเดือนนี่ได้ต้นซ้ำนี่เลย
อ่ามันก็สิบสี่เดือน อะไรเป็นเดือนเนาะ
บ่เรื่องความปลูกง่ายปลูกยากปลูกง่ายบ่ตากล้วย
อยู่กับคนเฮาเบิ่งเฮาเบิ่งนั่นล่ะมันก็บ่ยากเด้เห็นบ่ก็ปลูกใหม่ๆปลูกบางสองเดือนก่อน
โอ้เครื่องบินบ่ โอ้จรวดพี่น้อง จรวดรบ
ใกล้คือคืออุบลแน่มันก็ลง
โอ้อ๋อสนามรบอยู่นี่บ่ตา
เออสนามอุบล อะไรลงมานี่แล้วสั้นเขา
อ๋ออันนี้อันนี้ก็ของตาแม่นบ่ครับ
เออคุณแล้วสุด
ปลูกอ๋อปลูก
สุดคุณแล้ว
อ๋อกำลังปลูกแซมไว้พุ่นสุดพุ่น
สุด
เอาคิดสิขยายอีกบ่
ทาง
กล้วยคือว่าพ่อส่ำนี่
อยู่นี่มันมัน พอแล้วมันสิได้สร้างบ้านหลังนี้ จักลูกมันสิสร้างแบบใด
อ๋อเขาสิกำลังสิเฮ็ดเรือนใหม่
อืม
มีโอกาสก็ได้แวะมาพาพี่น้องมาเยี่ยมเยียนนะครับตาสานิต
อืม งานบันลัน งามกว่าอยู่หน้าอยู่
โอ้เฮ็ดเป็นระเบียบแฮง จักเมตรตาความห่างความ
บ่น้ำส่วนเขาก็
กว้าง
สองเมตรกับสี่เมตรพุ่นแล้วในส่วนนี้เขาที่อยู่นี่
โอ้นี่นี่เอา
อืม
เอาเอาความถี่จากต้นสู่ต้นนี่
นี่ สองเมตรสองเมตรกว่าตัวนี้สองเมตรกว่า
สองเมตร อันนี้ยังทีอยู่
ยังที่อยู่
เอาระยะที่ควรแนะนำให้พี่น้องได้เฮ็ด
เออ พวกนั้นมันก็สามเมตรกว่าๆพุ่นแล้วมันก็มาเพื่อ
สามเมตรสี่เมตร
อืมตอนมันได้ออกห่วงเพื่อมันงาม
ครับ โอ้พี่น้องเพิ่นเฮ็ดไว้ โอ้ทั้งพี่ก็กำลังเริ่มออก จักสุดแล้วตาได้ขายไปนี่ปีสองเดือนนี่
ว้ายนี่ยังไม่แต่เหงาตัดลงไปถึงท้ายสุด ตัดตลอดมันเขาพรรษานี่
ครับ
สองเครือสามเครือ กล้วยหอมกล้วย น้ำว้ากล้วยไข่แม่นหมดแล้วนี่มีแต่เหงาเครือตัดสิ ตัดขาย
อืมกะหลายสุดแล้วว่าติ เอาถามการลงทุน
ตัดให้มัน
ถามการลงทุนให้พี่น้องฟังในบัด เทื่อแรกเลย จากเริ่มจากการเตรียมพื้นที่เลย
คือมันเจ้าของมันดินมันดีแล้วบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้ไถเด้บ่ได้ไถ
บ่ได้ไถบ่ได้ปรุงดินหยังเลย
บ่ขุดเอาโลด
ขุดลงปลูกเลยคือดินมันดีแล้วแม่นบ่ครับ
เออ อืมดินมันดีแล้วก็เอาอันขี้ไก่มาโรยปุ๋ยโรยแหน่นั่นก็ฉีดน้ำเพิ่นรดน้ำ
อืม
เพราะว่าดินมันอยู่นี่มันดินแต่สมัยโบราณมันงาม
ไปรับมาต้นจักบาทหนอมัน
เอามาแต่ <laughs> เอามาแต่สวนเจ้าของ
โอ้เอามาแต่หน้าเจ้าของพุ่น
เออ
โอ้นะครับ เอาถ้าลงทุนตีเป็นนอนี่จักบาทถ้าเป็นเขาซื้อถ้าเป็นพี่น้องสิซื้อ
นอมันบ่
ครับ
เอาซับขายอยู่นี่ก็สามนอร้อย
สามนอร้อยเอาไปปลูกทุกสายพันธุ์เลยบ่กล้วย
เออนี่เขามาซื้อไปว่างั้นเอาไว้ หาเงินหลายอยู่นะที่ความมัน
นี่นะครับนอจังสีเลย
นี่เนาะ
โอ้หลายนอเนาะตาอยู่นี่ หลายนอก็อยู่พุ่นได้อยู่นี่นี่
เออนี่แหละ แล้วมันขึ้นมากกว่านี้กันเนี่ยเขา
ครับ
ที่เขาก็ไป ขุดแล้วเขาก็ไปตัด
โอ้ยังสับขาย
จับขาย
สามนอร้อย
สามนอร้อยนี่นี่ ขายบ่แพง
อืมปลูกประมาณ
แล้วนะคันเขาขายอยู่ ตลาดเนาะกัน นองงามๆจะก็นอละห้าสิบนั่น
ลงทุนลงทุนบ่ค่อยหลายปานใดเนาะตาเนาะถ้าแม่นปลูกกล้วยเนาะ
อืม
เอาแค่มีพื้นที่ให้ปลูกนะครับพี่น้อง
พื้นที่กับของบ่จังคันไปเซาเขายังมันก็บ่คุ้มดอก
อืมโอ้แต่ว่านอกล้วยนี่อ่อนซ้อนแฮงครับพี่น้องหลายแฮงเด้อพี่
มันขึ้นอยู่แล้วนี่ก็จงขึ้นมาตัวใดมัน อันนี้เขาก็ จงไว้มันจะซับขาย
นี่ผู้ใดผู้ใดอยากได้หน่อกล้วยนะครับติดต่อมาเลย
จังหน่อย ลงหน้าจังหน่อยเอา เป็นหาเดือนหกก็พอดีในรุ่น ซับขายได้
อ
สามนอร้อยื
ม
สามนอร้อยตัวนี้จงไว้แล้วตัวนั้นมันขึ้นแท่น
ขายท่านใด
จงมันขึ้นแท่นมันว่ากินอันผลประโยชน์ตัวนี้กันตัวนี้ก็ขึ้นพอดี
โอ้เอาถ้าพี่น้องเอาไปปลูกนี่ ถามว่ามันจากปีมันจังสิ เห็นผล
คันปลูก มันก็สิบเดือนบ่ถอนยอด
สิบเดือนนี่ออกปีบ่
เออออกปีสิบเดือน
โอ้สิบเดือนนี่เริ่มออกปีเลย
เออสิบเดือน
บ่ฮอด
ปีหนึ่งก็ได้กินหน่วยกินผลมันละ
อืมปีหนึ่งก็เห็นหน่วยเห็นผลแล้วนะครับ สองเม็ด โอ้ทั้งพุ่นแม่นของตาบ่คือบ่แม่น
บ่บ่
โอ้ทั้งพุ่นบ่แม่นนะครับแต่ทางนี้นี่แม่นเลย
มันนี่แล้วคันหัวมานี่แล้ว
อืม นี่เด้อพี่น้อง เงาหนึ่งนี่จัก จักนอตานั่น
ว่าคันจงไว้หลายก็หลายแล้ว
โอ้นอนี่มันแท่งขึ้นมา อัตโนมัติตามธรรมชาติแล้วบ่ตา
ธรรมชาติมัน แล้วก็ซับทิม
โอ้แต่มันสมมุติว่าเราปลูกไว้ต้นหนึ่งที่อันนี้คือที่มันแท่งนอออกมาเลย
นี่แท่งนอมาเลยต้นเดียวที่ลงมันก็แท่งนอมาเรื่อยๆตัวใดมันบ่งามมันก็ซับทิมแต่ส่วนกลางที่เอาตัวกลางนี่ออก
อืม ครับ
เอามันออกมาทางนอกเพราะมันบ่ขึ้นโคน เอาก็จงไว้จัก เท่าใดล่ะนั่นน่ะสั่งมันเมตรหนึ่งหรือเจ็ดสิบเซนให้มันเลี้ยงลูกมัน
ทางไหนครับ
นี่คันเขากินหน่วยมาแล้วเขาก็จงมันตองไว้
อันนี้ต่อไว้
เออตองมัน
อ๋อต่อต่อนี่บ่ครับ
มันให้เลี้ยงกัน ลูกมัน เลี้ยงกันตัวมันเกิดเออ
ให้มันเลี้ยงต้นต้นไม้นี่
เออ
อ๋อ
จงไว้จักห้าสิบเซนหรือเจ็ดสิบเซนเลยมาที่เจ็ดสิบเมตรหนึ่งนี่นะ
ครับ
ตอนมันเลี้ยงลูกมันมันนี่เด้
โอ้ นะครับ
มันตัวนี้มันสิเฒ่ามันเน่าไปเรื่อย
อาศัยจากประสบการณ์นะครับบ่ได้ศึกษามาแต่ทางใดเลย ครูภาครักจำเนาะตาเนาะ
นะ
ครูภาครักจำเอา
<laughs>
เออใส่ฝีมือที่มีทั้งหมดเลย นะครับ
บ่ได้เรียนรู้ยังใส่ฝีมือไปเที่ยวหมองนั้นหมองนี้ก็เบิ่งของหมู่ของพวกมันเข้ามา
จะถามกันยังเข้ามา เอาอันนี้กระสอบยังนี่
เว้น สอบขี้ไก่นั่นล่ะนะขี้ไก่ไว้แล้วไปโรยต้นไม้ต้นไหลเฮานี่ปลูกผักปลูกหญ้านี่ละ
แพงว่าตาขี้ไก่กระสอบหนึ่ง
สอบหนึ่ง เขาขายอยู่นี่ก็สอบละสามสิบบาท
สอบละสามสิบเท่านั้น
อืมใช่
เอาแป้งหนึ่งที่ตาเฮ็ดนี่ใส่จากสอบแล้วที่เฮ็ดมา
ว้าย มันพอยี่สิบสอบหรือว่าใส่มาปีหนึ่งโรยสะระนิดหน่อยบ่ได้ใส่หลายเด้
ครับ
นี่ใส่ซ้ำมัน
ถือว่าเป็น พืชพันธุ์ที่คงทนที่สุดบ่กล้วยนี่
เออ แต่ว่าตัวนี้ได้การอยู่
อืม
จะได้โดนอยู่แล้วตัวนี้
ครับโอ
เพราะว่าดินมัน้บ่คือกันอยู่หน้าเฮาเด้
เพิ่นเฮ็ดเขาท่าแฮง
มาในกะทิเอา มันจะได้อัน ตอนนั้นจะมาทายไม่ให้งามมันเอาเฟื่องมากบหน่อยไว้
กบหยัง
กบนี่มันแนมห้อยห้อยเขามาเย็นจะจ่อยคนแล้ว
อืม เอาเฟืองมากบไอ้พวกเงาพวกหยังวะนี่
เอ้พวกหญ้าวัชพืชมันนี่ไว้ งามเพื่อนเดี๋ยวเฟื่องมากบไว้ตายมันไว้งาม
งามเลย บ่ได้ฉีดยาฉีดหยังเลยนะครับพี่น้อง
บ่มีอะไรสีหยัง
โอ้เอาพี่น้องถามคำว่าหลายบ่ครับกล้วยนี่ติดต่อคำว่าหลายบ่
สวนพุ่นบ่
ครับ
มันติดต่อมาสองสามคนนี่ล่ะมันมันบ่มีกล้วยขายเขาเจ้าของมันบ่ได้ขายเอามาส่งลูก
เอาแล้วสวนนี่ตาขาย
ส่งลูกเพื่อน
เอาส่งลูกคือกัน
เออ ลูกเปิดร้านขายกล้วย
อ๋อ ครับ
ส่งลูกลูกขายให้เขากันได้เงินในช่องก็ให้มาใส่
อืมเดี๋ยวเอาส่งลูกคือกันนะครับว่าได้ มี
อัดไปเถอะละ
บ่ทันมีผู้ใดติดต่อเขามาเป็นตัวแทนจำหน่ายเนาะกล้วยนี่
บ่ติดต่อมาหากะบ่ขายเพราะว่าเอาขายให้ลูกเออ
บ่มีขายเขาเพราะว่าเอาให้ลูก ครับ
ลูกโดยเฉพาะอัดไปเถอะละ เก่งสองเก่ง
เอานี่ครับพี่น้องขายส่งลูกส่งเต้านะครับพี่น้อง โอ้เข้าท่าแห้ง
เอา
แค่ปีกว่าๆเท่านั้นแม่นบ่ครับ
ปีกว่าๆนี่สิบสี่เดือนไรล่ะ นี่ปลูกนี่นี่ในงามทำนี่ได้ได้แล้วสิบสี่เดือน
อ๋อหมดนี่เลยสิบสี่เดือน
สิบสี่เดือน
อ่า
ปีหนึ่งกับสองเดือน
นี่แหละครับพี่น้องต้นกล้วยเนาะตาเนาะ โอ้ มันมี เงา ลงมาสิถ้ามันมันมีหักในบ่ตา
ไหน
เครือกล้วยเครือหยังนี่
เอาก็คำเนี่ยนี่คำแบบ
เอาไม้ไม้ไม้ตั้งขึ้นไป
อ่าก็มัด
อ๋อแล้วก็มัดให้มันอยู่ในไม้
ฝัง เออบ่ได้เอาสองอันสามอันคือเขาดอกเอาอันเดียวนี่ไม่ไผ่อันเดียวนี่
ครับ
ฝังดินแล้วก็มัดไปเลยนี่ บ่ไม่ลง
อ
ส่วนงามื
ม
งามมันสิหนักปานใดก็บ่ลงบ่ลงได้นี่เห็นบ่กัน มัดไว้
ไถทางไหนนี่เห็นบ่
นี่
เอาไม้ฝังดินจังซี่
ฝังดินไว้มัดไว้เลย
โอ้แล้วก็มัดไว้เลย
อยู่นี่ เอออยู่จริงๆมันไดไตขึ้นไปก็มัดขึ้นไป
เครือหนึ่งนี่ได้จักหวีตากล้วยม่วนนี่
เมื่อนี่บ่โดยมากที่เจ็ดวี เจ็ดวี
เจ็ดหวี
อืมตัวนี้มันจังวีนะบางหูต้น เจ็ดวีมาโดยมากที่เจ็ดวีละ
ครับ
โอ้ยไปเห็นเว้ย หนึ่งสองสาม หนึ่ง
หก
จังวี ที่ เจ็ดละโดยมากที่อยู่เจ็ด
ประมาณส่วนมากคืออยู่เจ็ด
เจ็ด
วัฏจักรของมันเลย
อืมเจ็ด
เอาที่เห็นมากคือเจ็ดแปด
เจ็ดเจ็ดหกนี่ละอยู่นี่ละ
ครับ อ้าวสุดท้ายแล้วตา
กล้วยน้ำว้าเขามันหลายเครือสิบ สิบเอ็ดพู้นแหล้วกล้วยน้ำว้า
อืมเอาสตาให้ตาแนะนำสำหรับพี่น้องอยากสิปลูกกล้วยว่า กล้วยใด ดีสุด
มันดีที่สุดก็คือกล้วยน้ำว้าเขาขายในตลาดท้องตลาดดีที่สุด
ครับ
ตัวนี้คันบ่มีตลาดรองรับมันก็มันเสียไวมันสุกไว
อืมกล้วยน้ำว้านี่คือตลาดรองรับเลย
รองรับด้วย กับกล้วย
อืม
กล้วยน้ำว้า
ครับนี่นะครับตาเพิ่นแนะนำจากการ ประสบการณ์ที่มีมา
กล้วย อันนี้เขาบ่มีหม้องส่งมันก็เสียไวกล้วยหอม
ก็คือการตลาดนี่บ่มี
อืม บ่มีลงตัวกล้วยน้ำว้า
ครับ
ขายได้ตลอด
เอา เอาสุดท้ายแล้วตาวันนี้นะครับจังไดอ้ามมื้อนี้ก็ได้มาเยี่ยมตาแล้วนะครับอยากให้ตาฝากฮอด พี่น้องเกษตรกรที่อยากคิดสิปลูกกล้วยนะครับ
มัน การปลูกกล้วยมันก็มีหลายแบบเนาะผู้เบิ่งเขาเบิ่งในยูทูบ ยูทูบต้นนั้นนึกเว้าแน่พอเฮ็ดตาเฮ็ดเองก็เฮ็ดด้วยความธรรมชาติความ เฮ็ดเอาเองหวังเฮ็ดเอาเองก็เราก็ความเพียรเอาแหน่
ครับ
เบิ่งดูแลเบิ่งนั่นเบิ่งนี่มันก็รดน้ำมันอุดมสมบูรณ์มันก็ บ่ยากหยังยาเยอะก็บ่ได้ฉีด
ยาเยอะก็บ่ได้ฉีดปลูกง่ายเนาะตาเนาะ
<laughs> ปลูกง่าย <laughs> เป็น อาชีพพื้นบ้านเราอยู่ โสดๆอยู่เดี่ยวๆอยู่กับลูกกับหลานก็ปลูกได้
ครับโอ
อืมปลูก้ได้
นะครับ
ได้เวลาเก็บขาย
อ้าว นอนตื่นเช้าขึ้นมาก็มา เบิ่งสวนกล้วยเอายามผลผลิตออกก็เก็บขาย
<laughs> ว้าย เอ้ยนอนในเปลลมพัดวีๆแหล้ว
นี่นะครับนี่โอ้ทรงบ้านก็ คล้ายๆครับอยู่หน้านั่นเลยเนาะ
เออทรงเดียวกันนะ
อืม นะครับ บ้านนี่ก็มีสร้างหลายบาทจะเป็นเลยตาบ้านหลังนี้
สองแสนบ่แต่สมัยนั้น
สองแสนเท่านั้น
เออ
โอ้สมัยนั้น
เออสมัยนั้น
นะครับโอ้สองแสนประเทศคือออกแบบคือกันเลยบ่ตาคือจะได
เออคือกันเลย แบบคือกันแต่ว่าตัวนั้นมันบันไดอยู่ทางข้างใน
ครับ อ้าวสุดท้ายนี่นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับตาสานิตจันเทวาเนาะ
ครับ
นะพิกัดอยู่บ้านขยุง
อ่าขะโยงนี่ล่ะอยู่หม้องนี่ล่ะ
นะครับตำบลขยุงอำเภอวารินชำราบ
อ่า
จังหวัด
บน
อุบลราชธานีนะครับอ่าผมอ้ามเกษตรเมืองศรีวันนี้ก็ขอขอบคุณตาหลายๆครับที่มาให้ความรู้และก็พาเบิ่งสวนมื้อนี้นะครับขอบคุณหลายๆครับ อ้าวสองทางติดต่อมาให้พี่น้องนะครับตาวันนี้ เบอร์โทรศัพท์
เขาเบอร์ใดเบอร์นั้นติดต่อได้บ่
เอาเบอร์ไหนก็ยังติดต่อได้อยู่บ่โอเคครับเดี๋ยวจะผมจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้
เออเออเออใบอยู่ในอยู่ตอนเบอร์นั้น
ครับให้พี่น้องนะครับถ้าใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามนะตาเนาะยินดีนะครับ
เอา
อ้าวนะครับสำหรับ อ่า อ้ามมื้อนี้นะครับขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง เกษตรเมืองศรี Channel นะครับ อ่าผม นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นำเด้อพี่น้องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ออกไปถ่ายคลิปนะครับดีๆนะครับพี่น้องเกษตรกรให้ พี่น้องได้เบิ่งอีกนะครับ อ่าสำหรับอ้ามื้อนี้นะครับกับตาสานิตกับสวนกล้วยนะครับตาสานิตจันเทวานะครับลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ